กูยาวเลยหมกมันเจ็บเลยเด้อ
ได้
เอา
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มากำจัดเฮาพี่น้อง กำจัดเฮาไข่มุก
อืม ขีดขีดนี่นี่ขีดลงเลย
เฮาลายดินี่โซขาวขีด เฮามีแต่เต็นโตลูกมันไต่ออกมาอย่างนี้เลยนี่ แบบอยู่ในโรงเรียนนั่นก็เจ้าเป็นเฮานะพี่น้อง
เขายุบ
ตอนอ้นยังน้อยก็เป็นคือกัน
เขายุบใส่
อืม
หัวข่อยแห้งหลายพวกเขาจะนำคิ้วได้ยังมีหมดเลย
โอ้ แต่กี้ฮะส่วนมากก็เป็นเฮาร้ายตัว
ห้าไปแล้ว
คิ้วก็ยังมีนะ นี่อ้นๆทางนี้
เอา ไข่นี่บ่ได้ให้เว้าเลยพี่น้องเอ้ยวันศิลนี่แห้งแตก
มันเบาะเนาะมันสินเอาเลยอ่ะ
อืม
เป็นแต่อีต้นน้องหมกบคันบ่อีหล่ะ
ทัน
คันหั่นเด้โอ้
คัน คันน่ะนะ
ไข่มันอันนี้ผมไม่หนี
แม่นบ่ลูกมันบ่บ่แม่น
หนีบแล้วเมื่อป้ามันก็ติดน้ำหมูคือเก่า
ไข่
นี่นะอ่อนนั่นนี่นะขีดลงเลยนะข่อยว่า
อือฮึ ไป
มันสิรีเออเนี่ยแต่มันจะชูหัวหลานให้เนี่ยด้วย
อ๋อถูกค่อยๆนะว่า
นี่นี่ ขีดลงอีกแถวงอนแถวงอนนี่นี่เออมันคูดลงอย่างนี้
ว้า ไข่นี่ขาวเพื่อ
อืม พอเห็นแม่มาเนาะ
ลูกมันตัวอ่อนๆนะพี่น้อง
พอดีคันความมันหักอันนั้นใหม่ๆมันเบาะใหม่นี่อาคิดคิดนี่ นี่นี่นี่ขีด
พากันกำจัดเฮาให้หลานเด้อพี่น้องเด้อ
น้องท้องแห้งหลายเลือดนี่อีก ไม่น้อยเห็ดเกี้ยงเนาะวังนั่นอุ้ยมีแต่แม่แม่นัดเนาะ แห้งหลาย แม่นบ่
คัน
ไม่ใช่ลูก
ใช้ใช้ เริ่มคันแล้วมันไต่แล้วเฮาใช้เฮาขีด
อืมแม่นเลย ไปหาคนเด้อ
อืม
นี่นะอ้นลืมขีดนี่นี่นี่ บ่มีโซเลยนี่เอาลงลาดลงลง
นี่แต่ว่าเฮาขีดเบิดอะไร
เนาะ
มันอันนั้นมันหล่น
หมกหูเนาะหมกเนาะเอ้ยบ่ปากบ่ตีงลูกอะ
หูได้
หูได้นางอะไรเนี่ยโอ้ยซื่อๆบ่ปากบ่ตีงเบิ่งเบิ่งลูก
เอ้า ปากบ่ติงบ่สู่ไผดอกอันนี้
แม่เฒ่าสิหาให้อืม
บ่ปากบ่โอเพื่อนกันละพนางลุง
อืม ลุงก็ยังว่า ใครอยู่ไหนยังเว้าอยู่น้อยนึงอืม
นางไข่มุกตอนยังน้อยพายก็บ่อยากอู้
เขาก็ตัด
เนาะ
เป็นหยัง
ตัดบ่หลายดอกเขาตัดเมื่อคืนนี่
กดแบบมัน คือลิงจำดำดำ
เอาเห็นว่าคือลิงก็สิบ่ได้อุ้มตัว
เหี่ยวๆแล้วแม่เนาะ
เออ
นางลุงเพื่อนละบ่มีใครอยากอุ้มเพื่อนมันดำ มีคนอยากอุ้มเลย
ดำก็อยากให้ลูกเนาะเนาะว่า
อืม
อืม
แตกปักเลย
แตกเด้ออ่ะ
ไข่มันบ่
อ่ะ
มันมีไข่มากไข่รีบเนี่ยมันทันได้บอกหมด
อืมไข่ตุง
นี่เด้นี่ไข่ตึงนี่
ไข่ตึงไข่ตุง
อ้าตุ๊
เขาห้องไข่มากเนาะ
อืม
บางคนกันเนาะ
ไข่มาก มันเต้นได้ได้สุมเจ้าไข่ตึงนี่
อืมแม่นแล้วมันเต้นได้
อืม
อืม
หัวข่อยหัว
จั่วรถ
ใช่ใหญ่ไปโรงเรียนกลับมาบ่มีเฮาเพิ่นเพิ่น
ข่อยบ่อยู่แล้วหัวข่อยฮ้อน มันเหือ
มันบ่อยู่แล้วว่าเขา
ยาวยังบ่ทันได้เบิ่งมา
อืม
เขาข้านลุ
รออยู่กับน้องเพิ่น อยู่กัน
เดี๋ยวสิไปซาผม
มีกับผู้ชายกับเขาคือกันข้างนอก
เว้าหยอกไปหยอกมาว่าอ้อจะมามีเฮาเปิดเบิ่งพอเห็น
มันร้อน
มานะสอนะอ้นเอ้า
ไข่เห่าก็อ้าวบ่เลอตายไปเพิ่นก็เลยอ้ามันมีเฮาด้วยลูกเฮามันเว้า
ข่อยสิเด็ดนี่
เด็ดให้หลานพี่น้องเอ้ยคันน้องมุก
ไทยซับลาวเลยบักน้อยนะ มันมีเฮาด้วยโอ้
เอาบ่ให้นั่งบ่มุก
คัน
ยไห้ว่าสั่นเลยโวยวายด่าอ้ายว่าสั่นอ้ายเอาเฮามาใส่ให้
นั่งเจ็บๆรถนี่ก็ได้แล้วลูกเด้อนั่งรถบ่เป็นหยังดอกแล้วอาบน้ำลูก
สั่งให้แม่
เนาะอาบน้ำ
อาบน้ำ
ตัดตัด
ซาออก
แล้วซะ
เพิ่นว่า
มาดีๆเด้อ เอาให้เด้อให้แม่เฒ่าหั่นซะ
ซักมาซัก
ชาน้ำร้อนนะชาน้ำอุ่นนะ
เนาะ
ชาน้ำอุ่น
ฮ้อนๆลวกๆมันโลด
อืมคน
ลวกลวก
คนละ
ลวกเอาคนเลยจะสิตาย ลวกมันลวก
ลวกเอาเด้อพี่น้อง
คนแล้วนั่นสิตาย ไปลวกมันอยู่
คนสิตายก่อนเนาะ
เออคนแล้วสิตายก่อนมันห่อนเฮาท่านสิตายซ้ำเนาะตอนนั้นน่ะ
นี่นี่อ้นๆแม่นบ่ดำๆ
นอนลวกมันดอก
นี่แหละสำหรับ
นี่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 
ฮะ
คนไก่
นี่
ผม
เฮ็ดคือคนใหญ่นี่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
คิดกันได้คิดกัน
สะจักสองสามดอก อ๋อตัวข่อยสือบ่ดูเด็ดดอกพี่น้อง
ที่เรียนน่ะ บ่ดูนะมันหลายเลย
ขาแม่มันเอา
นี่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  นี่เด้นี่เด้
นี่ โอ้ยลูกมันเลยอันนี้ฮะ
ลูกมัน แม่นแหละเอามาโลดเออ
ลูกมันแหละอันนี้ฮะ
ลูกเฮาพี่น้องเอ้ย
เออลูกเฮา นี่
ลูกมันเลยนะ
มันไม่ลูกมัน มันไม่ลูกมันลูกเฮา
ลูกเฮาลูกเฮา
มันกำลังอันนั้นมันกำลังสดมันกำลังสด
บ่ มันคันมันเออเพิ่นเบื่อนี่เด้เนาะ
เออเบื่อยานี่แหละนี่
เบื่อยาเนี่ยก็วุ่นวายในหัวนางหมุกแล้วบัดนี้
วุ่นวายแล้วหมกคันแล้วบาดนี่
อืม
อืมมันสิเริ่มคันอยู่ในงอกแล้ว
มัน
เนาะ
เริ่มสั้นงอนแล้วมันเนี่ย
เริ่มคันอยู่ในงอนบ่เบิ่งดูเบิ่งดู
อืมมันลงงอนแล้วมันลงงอนแล้ว
เบิ่งดูเบิ่งดู
คือมาคือมา
แต่เฮานี่ก็ได้เนาะโคตรแล้ว รุ่นน้ำเฮา
อีกมันทาง งอนพี่นะอ้นไปนี่นะ มันลงมา ตายลงมากัน น้องหมกเนาะเฮ้ย
มามาขอสิพึ่งเธอละเส้นเธอละเส้น
เออเออเออ เด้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 นี่เนี่ยนี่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 
แต่ยืดอยู่
เห็นแล้วเออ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  ออกออกรถ คันบ่ละเด้เด้เด้อ้ามันลงมาแล้วนี่นี่นี่
มันลงงอนมันลงงอน
มันลงมา พี่อะไรแถวลิ้นน่ะ
อ่าพี่น้องเอ้ย
จั่วจั่วลงมันบ่
ลมพัดมันไปแต่ไหน
เข่าหัวแล้ว
อืม
ลงมาลี่ใส่บันเบิ่งไปจัดการมัน
หวยขั้นแล้วบัด
หาเฮาให้หมู่เลยกูซื้อคันของเจ้าของได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผูกอันนี้ก่อนเอาผูกผมกัน
ก่อนขั้นผมงอก
เนาะอ่ะ
อืม
อยู่เพื่อนเลยอีกุ้งจัดการให้นะ สองสามมือมันลกแล้วสองสามมือมันลกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เอาแม่มันเนาะเอาแม่มัน
ใช่เลย หัว
หาตัวเป็นตัวมันนะ
อืมแม่มันกับ
เอานี่ลุกเขาใส่ให้ลกหมวก
ลูกมันลูกมันน่ะ
ไข่มันสบไหวดอก
สุดเลย
เพื่อเลยไข่มันน่ะ
เป็นหมอกเป็นคำ
มีถูกเส้นได้
เรื่อยเฮือนใกล้อันนี้แล้วหมักแต่แต่แต่มามันหงอกเราเห็นคันแขวอยากลุกเลยอันนี้
ไข่มันน่ะ มันมักหาเฮาคนเลยเล็กน้อย
อย่างนี้อย่างนี้เลย
เอาลิงเนาะมาหาเนาะ
อืมต้องมันจิกไม่เกาะกูที่หัวโนลิงมันหยุมผมพร้อมได้
เออ
บ่
หากมันหาเฮานะมันดึง
มันฮึ มันอยากให้เนาะ มันโอ้ยเฮาเฮ้ยนะ
อืม
เออไม่เฮาลายมันจะไม่แห้งหมักแล้วมันหีดกินหีดกินแล้ว
มัน มันฮีดกินเข้าปากเนาะ
เออหีดกินหีดกินเลยได้อันไข่เฮา
เออจิกจับจิบจับเข้าปาก
แต่เขาย่านมันดึงผมให้แล้วเนาะ
ลิงฮะ หาเฮาอยากยามันบ่ให้ยาได้มันดึงเมียได้
มันดึงไว้ได้มึงห้ามนี่เลยมันสั่ง
เออ
<laughs> เว้าเรื่องลิงเด้อพี่น้องเด้อ
ดึงเมีย
เออนี่เด้ คันบ่หมก คันเออใครแน่เลยมันบ่
ไปตาไปเห็นหงเขาบ่ใส่แว่นตาและห้าบ่ได้เห็นเลย เฮาค่ะ ใส่แว่น
อืม
นั่งขยาย
ก็ปุ มีทุกเส้นเนาะ
อืม บ่พลาดเลยนะ
อืม คนเส้นผมมันคือเหลือมคือ
คันแล้วบ่
คันในไส
คันได้ใช้
นี่มันมานี่แหละอ่อนๆหาหา
วางนี่
คันในไส โดดล่นนะ คันในไสกระโดดล่นมันบ่
ผมทำนะกะลูก
เฮ้เว้าดังๆนึกว่าเจ้ากะ
อยู่
ฮะ
มันคัน
อยู่อยู่ คันอยู่ดีนี่
เออบ่ได้ยินเขาเสียงเว้าก็ได้
คอแหบเราอะ น้องไข่มุกเนาะ
เออไอให้ฟังพร้อมอู้อู้
ตะกี้โอ้ยเสื้อผ้าซื้อให้ตลอดหมด
ก็
อืมเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ซื้อให้
ยังว่าแหละเสื้อผ้าเนี่ยได้นั่งอัน ป้าอ้นเพิ่นซื้อให้
แต่แต่เกิดมาเบาะแบะผ้าอ้อม
อืม
สำลูกนางอ้นแหละนะยังว่า
ดัก มุ้งกวบ
อืมบ่
อื้อเบาะอันเบาะผ้าอ้อมมาซื้อมุ้งกวบ ซื้อมาให้หลานน่ะ เพราะว่าอัน
มันผู้งามเสียได้นี่เนาะเบิ่งก็มีคนมีหยังแน่นี่ล่ะ
ผ้าอ้อมก็จีกเอาผ้ากั้งเลยซะอีแม่ว่าผ้าอ้อมก็บ่มีจีกเอาผ้ากั้งว่ะ เอาผ้ากั้งมาเฮ็ดผ้าอ้อม
บ่เห็นตัวมัน
แว่งติ
ว่ะ
เออ
น้องหมกไปต้นนั่น
บ่ บักแป้งนะเฮาซื้ออันมุ้งกวบแล้วอีดำน่ะซื้อเบาะบักแป้งนะ อีมุกนี่หั่นผ้าอ้อมเบาะมุ้งเออมุ้งกวบ
เอาใจใส่เนี่ยจักหน้อยหนึ่งก็ดีอยู่ได้
อืมเด็กลูกมันอ้นเอ้ยมันแม่มัน มันเหยาบ้าอ้น ลูกเฮามันเหยานี่ มันเหยาโซนี่แหละเฮาขีดนี่แหละมันเหยาได้
เบิ่งเถอะเบิ่งเด้อจะอันพังเบิ่งเด้อว่ามันอันสิไตยิงยิกใส่ใส่
ไปซาหัวเด้ออีหล่าเด้อ เกาออกดีๆเด้อ
ผมมัดผมลาย
ผมหลายๆเนาะ
ผมหลาย
เก่ายามใดมีแต่จับออก
โอ้ค่อยตัดได้หาจากสั่นนั่นผมมันก็สั้นมันยาวลาก
ฮะ
เก่ายามเดียวเพิ่นมักจะจับออกแล้ว
ก้นมันแล้ว ซอยให้มันเลยเลยมันบ่
เฮาอันใด
ได้โตพร้อม
ตัดจากตัดใส่ค่อยตัด
เออ
เออ
ใส่ออก
เกายามใดแล้วจับออกโลด
บางเทื่อก็ได้แม่
ข่อยบ่ได้ฮู้ว่าเรามีเฮา
บางเทื่อก็ได้แม่มัน
ฮู้แต่วันแรกข่อยเฮ็ดแล้วแต่มื้อแรกให้อันหมดแล้วสามมื้อนั่น
สั่นข่อยมาหาแตะหึง
เนาะหมดแล้วนะอ้นเนาะ
จะเสียเลยนะ
อืม
เฮ็ดคู่มื้อคู่มื้อนั่น
พ่อแม่มันอยู่ในเหตุทางนี้ดอก
อืม
เธออยู่กับข้าสิไป
โดดดิดงอันนี้โดดดิดงโอ้ลูกข่อยนี่
หาคู่มือก็ได้นะ
โอ้ยตัวมันจิตเดี๋ยวเนาะล่ะโอ้ยเป็นหนังชาติช่างมันเอ้
ดับสามมื้อก็ดับนะนี่สานี่ เอาไปรีดให้โลดนี่โอ้ยนางอ้นบ่เอาไปรีดให้ลูกให้แน่เออ
ย อันนี้
นางนก
โอ้โอ้แฟนแฟนแฟน
เอาเข้าห้านเสริมสวยแล้วก็ซาเอาใส่นี่แล้วมักแล้วก็
นะ นางนุกไง
เอ๊ะเบ่งมาอยู่นี่ก็ได้นะ
นางนุกนั่นแหละก็ยังว่านั่นแหละนะ เอาไปแล้วก็
นางนุกเพิ่นไปรีดเพิ่นแต่เพิ่นนั่นแหละ
เฮ็ดคือข่อยเฮ็ดในอันนั้น อันนั้น
นางทอง
นางทองหั่น ข่อยพาเข้าห้านแล้วเอารีดให้มันตายมันถึงฮ้อนเด้
โอ้ยข่อยแห้งเอาไปข่าวหั่นอันนั้นน้อมเอาไปซะซะให้เอามารีดให้
ก็บ่ตายบ่
เห็ดน้องอบให้มันบ่ตาตายแล้วพอเอ้ยบัดมันเมื่อพุ่นมันก็ขึ้นนี่อะนะไปมันตายเรื่องตายน่ะ
เอาไปดูดูเลย
เออ
เออ
ก็ได้นั่นแถวคุณผัดเฮาหลายเนาะเออ
ตายก็คือบ่ตายหั้นนะข่อยก็พาเอาเข้าออกคือกัน
เราก็เมื่อยเอาเข่าเลยเนาะ เมื่อนี่ผัด
อีน้อมรีดให้อ้ายทั่วๆมันเห็นนะ
มีอีก อืม
ข่อยแห้งพาสะ ตายอยู่ห้านเพิ่น
นางนัดเงินได้ลูกให้
ดูคือกันข่อยไปซ่าอยู่ห้านอีเซ่เพื่อนอยู่บ้านมันก็ให้เซ่ให้เงินซะให้ บ่เล็กน้อยมันบ่ได้เอาแพงดอกหัวหนึ่งห้าพัน
อืม
แน่ดีเลย ดีงามเลยสิ
แต่สิคันเนาะหมุกเนาะ โอ้ยคันมันวะ
อืมคันเราอะ
<laughs> ร้านคันเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อ่า ไข่มุก ตะกี้ตอนชุมเฮายังน้อยก็อีนุก
ขีดหมด
นี่แต่ข่อยได้เลยเฮ็ดให้มันนะข่อยบ่
กา
อืม
อยู่แล้วก็นั่นนี่
เป็นเฮาทั้งอีนุกทั้งเฮาตอนยังน้อยอ่ะเข้า
ถ้าข่อยอยู่ก็ซะไอ้กูมือ
เป็นคือกัน
โรงเรียนน่ะ
กูมือกูมือมี
น่ะแหล้วข่อยก็เป็นคือกันแหล้วไผบ่เป็นเฮาหลายแต่ข่อยก็
ข่อยก็เป็น
หักแต่บ่ซ้ำอีนุกเฮาอ่ะผมเฮาน้อยอยู่ซะผมอีนุกผัดหลาย
เนาะ เออ
เอาเด้อบัดเอาร้านเด้อเจ้า
ผมนูปลาสำสิงโตเนาะ
เก่ง นะเอ้ย
เฮาผมหลายคือแม่เฮา
เด็ดนี่ นั่งเขาบ่หลายดอกเพราะว่า
ผม
นี่แหละ
เขาซอยออกแต่คืนเดียว
เรางามงามเมื่อ
ใครแต่ผมบกูดคืออีนุกยังวะ
ผมงามได้นี่ผมเรานี่มันสูงได้นี่
งามเด้ผมมันมีน้ำหนักไหน
งามได้เออ นัดเอาแม่นัด
ผมมันบ่ได้ฟู
อันละ เท่าไรของข่อยนะนางปู
ของเจ้าสิบห้าของพี่ไปสามสิบห้าพันรวมกัน
เออ
ก็ได้ค่อย
สามคน
เด้เด้
ของเจ้าสามพัน
แม่จะแล้ว
งาม
เอาแม่เงินไว้อัน
เอาละทอนเจ้า
สองคน อ้าตกไอหัวลาย
ลูกแม่ บ่ละลูกแก้วเพิ่น
นัดอุ้มน้องเมฆ
ตาติตี
<laughs> มืดตาขังเดียวอยู่เลยน้องเมฆโอ้ยตายตายตาย
พูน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 ลูกชายข่อย
หัวลายทับจอยอยู่เดี๋ยวผมก็ยาวนักเนาะ เอาเช็ดยังน่ะทาเล็บ
อ่า
โอ้ยเฮ็ดเทื่อละขั้นเนาะ
เห็ดไปเห็ดมาก็คือว่าขาดลาว ลอง
บอกเป่าบุญจิน
คุณนะโอ้
ราคาลงหนังพื้นหนังพื้นแล้วก่อน
โอ้ยแม่เธอเธอไป
หนังพื้นแล้วก่อนมัน
มันเดือดตานั่น
เหงาโลดบัดนี้ รอถามันไต่ขึ้นมาน้ำเส้นผมนี่ เนาะ
เนาะแม่นแม่นแม่น
โอเคแล้ว
เดี๋ยวคันแล้วบ่มามามาพี่หลัง
คันแล้วเริ่มคันแล้วไต่แล้วบัด
มันไต่ รถเฮาเอ้ย
เหลือตาเนาะลง
จ้า
เนาะ
ขีดอีกว่าไง
เนาะ
แต่ว่าขีดทั่วแล้วมันหล่อนออก
อืม
ไม่ได้
มันได้ว่างเลยมันอยากมาได้เนาะ
สูตรมาเห็นยังบ่ได้ลอง
บ่บ่อยากบ้านละยายเรื่องไข่พี่น้องเอ้ย ขาวเพื่อ <laughs> สะอ้อนแต่ผมดกนี่แหละ
ผมเรางามเลย ผมเราบ่ได้อยากโสมอยากเสกเลยเนาะ งามเลยมีน้ำหนักนำ สื่อได้ผมบ่ได้คือแม่เราได้แม่เราผัด
ถ้ามันสะมันยัง
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณสุขุสุคนคลิปนี้มากำจัดเหาให้ให้ร้านขีดขาวๆใส่เดี๋ยวให้มัน
ลาไปก่อนจ้า ฝากซ่องหน่อยเด้อพี่น้องแม่น้อยแฟมิลี่ <laughs> จัดเฮาคลิปนี่ฮะ
เบิ้ง คลิปนี้จัดเหากำจัดเหาให้ร้าน
นี่โอนลูกมันเห็นเลยนี่
เห็นเด้อ
มันเริ่มไต่แล้วบัดนี้ไม่ใช่
เห็นเด้อ
แวบแวบบางใดเนี่ย นี่แล้ว
เห็นเนาะ
เด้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 
เด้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 เออเออเออเด้เออเออนั่นละนั่นละ
อ่า
เด็ดกันน่ะเลย
เด็ดอยู่นี่
เด็ดรถเด็ดรถ